มาไม่เห็นเลยพอเจอตัวอะไรอ่ะ
แต่ว่า
เฮ้ย คาปูชิโน่แอสซาซิโน เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยนั่นมันคือวัวอวกาศหรือเปล่าเนี่ย
อาบ้ากับสมุ
เหรอมีด้วยเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
มันอยู่ในดาว
เจออาบากาสโมมาเหรอ
มันลงจากดาว
เฮ้ยหัวเฮ้ย เปาขับรถชนนกอ่ะ พอเห็นนกนกตกอยู่ข้างหลังเปาอะนี่ข้างหลังนี่
บอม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 มีมี
เฮ้ยเปา พอเจออะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้เฮ้ยตรงป้องควันมันมีตัวอะไรเนี่ย นี่ครับเอ่อเป็นภาพเจ้าเปาครับ กับเจ้าหนูคาปิบาร่าครับโอเคครับเจ้าเปาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูเต่าสุกาต้าอีกทีครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ดู
ตัวเดียว
อ๋อมันมีสองตัวนะ นี่มันกินผักขมหรือเปล่าเนี่ย นี่มีสองตัวนะครับเพื่อนๆกินกันเพลินเลยไม่สนใจพวกเราเลยครับ
อืม
นี่เราเขาก็จะมีบ่อทรายตรงนี้นะให้น้องๆแบบเล่นได้ครับ แล้วก็มีแทมโพลีน อ๋อโดดได้อยู่โดดได้อยู่เฮ้ยจ้ะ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 เฮ้ยดึงดังดึงดัง โอ้บ่อทรายเขามีของเล่นเพียบเลย
เด็ก
โอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปโซนคาเฟ่ของที่นี่นะครับ จี แอนด์ จี Cafe ห้องน้ำเขาก็ยังสวยเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปของที่นี่ ไปเดี๋ยวตามเจ้าป่าไปครับ นี่ครับเพื่อนๆอาหารเรามาแล้วนี่ครับอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่เรนโบว์นะครับ
ขอไปล้างมือได้ไหม เราจะขึ้นที่นั่นได้ไหม
แล้วก็เป็นมัทฉะอันนี้เป็นมัทฉะอะไรนะคุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นมัทฉะนะครับ มัทฉะอัญชัน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือทิมเบอร์ริงครับนี่น่ากินมากโอเคครับตอนนี้หลังจากที่ทานอาหารมาเสร็จครับก็เขามีจักรยานไว้ให้น้องๆขับนะครับนี่เจ้าเปาก็ขับจักรยานคุณพ่อเพิ่งรู้ว่าเจ้าเปาขี่จักรยานเป็นนะครับไม่รู้มาก่อนเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปขี่รอบสระนี้กันดูนะครับ อืมตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาก็จะขับรถวนไปนะครับวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ ก็คือวนไปรอบสระนะครับนี่เขามีสระว่ายน้ำด้วยนะเพื่อนๆวนไปได้รอบๆเลยครับ นี่โอ้วิวสวยนะครับเพื่อนๆดู เจ้าเปาก็ขับจักรยานมาครับรอบ
โอ้อันนี้ต้องระวังแล้ว
ใช่ข้ามสะพานมาด้วยครับเพื่อนๆอืมไปกันต่อ ระวังนะตกไปตรงนี้โดนปลาอลังไคมาด้วย <laughs> อยู่ได้ไหมอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ตกไปเราถูกกินแน่นอน ปลาอลังไคมาตัวใหญ่มากครับ
อะไรใครเมื่อ
ดูดิ ดูดูดูเทียบกับตัวเจ้าเปานะเพื่อนๆเห็นไหมใหญ่กว่าตัวเจ้าเปาอีกนะ ไปเลยดีกว่า โอเคโอเคไป ได้ได้เราไปเราไปดีกว่า นี่ก็วนมาครับจะสุดอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆจะบอกว่าขับวนมา เออ ไม่เป็นไรครับเราล้มแล้วเราก็สามารถลุกได้ครับ ไปกันต่อครับนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนเรือเป็ดนะครับเพื่อนๆนี่
ไม่เห็นหน้า
เราก็จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
เดี๋ยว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 
อ่าโอเค
เลี้ยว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 
โอเคโอเคเราอันนี้ เราจะไปชนเรือเขาหรือเปล่า นี่อันนี้ก็จะเป็นเรือตรงกลางของ จี แอนด์ จี เขานะครับนี่ ส่วนเราก็กำลังจะมุ่งชนไปครับ
ไปดูหน่อย
ไม่นะ เดี๋ยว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 ชนเดี๋ยวชนถอยก่อนถอยก่อนนะครับ เอาผิดฟัง เออ เฮ้ยหรือว่าถ้ามาอยู่ที่นี่เราอาจจะเจอตัวอื่นๆอีกหรือเปล่าครับเพื่อนๆวันนี้เราหามาได้หลายตัวแล้วนะ เราได้ตัวอะไรมานะ
มันจมน้ำนะ
เฮ้ยถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันจมน้ำเหรอ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆเฮ้ย
ทำไมเรามองไม่เห็นนะ
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นเมื่อกี้ขึ้นมาไม่เห็นเลยเราเจอตัวอะไรอะ
แต่ว่า
เฮ้ย คาปูชิโน่แอสซาซิโน เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันมีบางตัวที่ลอยน้ำอยู่อะ ทำยังไงอะ เออบังคับบังคับเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย ระวังชนเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวก่อนครับ อ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันคือวัวอวกาศหรือเปล่าเนี่ย
อาบ้ากันสมุ
เหรอมีด้วยเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออมันอยู่ในดาว
เจออาบากาสโมมาเหรอ
มันลงจากดาวคานด้วย
โอเคโอเคตัวนี้คือมามาจากดาวอังคารนะครับเพื่อนๆอาบากาสโมจะมาบอกนะครับมีตัวเดียวอะที่เราไม่รู้จักชื่อก็คือไอตัวที่เป็น จระเข้ในลูกแตงโมอะครับ
ไม่ห่างเยอะ
ไม่มีหางด้วยเราไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิวให้ดูที่บ้านนะครับเพื่อนๆว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันบ้างนะว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง
เร็ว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 
โอเคโอเคเดี๋ยวเจ้าเปาเป็นคนบังคับเองนะครับคุณพ่อเป็นคนปั่นเดินหน้าถอยหลังบอกนะครับ กลับแล้วเหรอ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าท่าครับท่าเราอยู่ตรงนู้นนะ เออตีโค้งตีโค้ง ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่น้ำตกกันนะน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะครับ เออไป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  โอเค นี่เราใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอามือไป เราจะขับเข้าไปในอุโมงค์ใต้น้ำตกเลยไหมครับเจ้าเปาครับ
มันมีด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราจะชนน้ำตกหรือเปล่าครับเพื่อน ลุ้นกันครับมาลุ้นกันนี่ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะ โอ้ยน้ำตกสวยมาก เออชนแน่ชนแน่ชนแน่ โอเคโอเค อึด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 เอ้ยโอ้ยเฉียดมากเลยนะเพื่อนๆ เฉียดมาก นี่เราจะผ่านน้ำตกแล้ว
ตักแล้วพ่อ
นี่เย็นมากเลยครับเพื่อนๆ
ขอน้ำ
อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็คงมาเที่ยวที่นี่เพียงเท่านี้นะครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปาเราอยู่ที่ จี จี Cafe อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะปุ้ยแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันต่อบ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบายยัง โอเคปล่อยลอยแพ <laughs>